ทำไมเดินอย่างนั้นเนาะลูกซ้ายแม่ เออ แมทธิวก็ไม่ค่อยได้ลูกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ต้องไปทางนั้นนะไม่ส่งให้แมทธิวมาทางนี้เอ้ย แมทธิวรออยู่นี่ มาแมทมา มาแมท ตัวโอลกาตัวโอลกา อืม แมทธิวไม่ค่อยได้ลูกเท่าไหร่ เอาแมทเอา เอ้ย คำเย็นคำเย็น คนแมทธิวนั่งกลุ่ม เอ้กลุ่มหลังอยู่สงสัยปวดเอวอ่ะขอเปลี่ยนตัว ขอเปลี่ยนตัวเองออกอ่ะ ไม่รู้ว่าช่วงไหนช่วงตีลังกาหรือเปล่า นั่นน่ะ นั่งกลุ่ม นี่อยู่ อืม แมทธิวมันไม่ไหวอ่ะมันปวดหลังอ่ะทุกคน มันนั่งอยู่นู้นขอบสนามนู่น ปวดเอวนี่แหละ ดูว่าพลาดตรงไหนดู ได้ได้เล่นประมาณเจ็ดเจ็ดสิบนาทีอะแมทธิวอะ ขอเปลี่ยนตัวเองออกอะ แมทธิว ดีที่ไม่ไหวแล้วก็ออก ซ้ายแม่เป็นจะไดเนาะเจ็บเอว ส่วนแมทธิวนั่ง เอะกลุ่มหลังอยู่สงสัยปวดเอวขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัวเองออกอะ ไม่รู้ว่าช่วงไหนช่วงตีลังกาหรือเปล่า นั่นน่ะ นั่งกลุ่ม นี่อยู่ อืม อยู่โน้นขอบสนามโน่น ปวดเอวนี่แหละ ดูว่าพลาดตรงไหนดู ได้ได้เล่นประมาณเจ็ดเจ็ดสิบนาทีอะแมทธิวอะ ขอเปลี่ยนตัวเองออกอะ แมทธิว ดีที่ไม่ไหวแล้วก็ออก ซ้ายแม่เป็นจะไดเนาะเจ็บเอว